Secret of Flowers ตอน ดอกมัม หรือดอกเบญจมาศ ดอกมัม หรือดอกเบญจมาศ ไม้ดอกรูปทรงสวยงามสีสันสดใส มีหลากหลายสายพันธุ์ออกดอกตลอดทั้งปี ชอบอากาศหนาวเย็นหรืออบอุ่น นิยมนำมาจัดเป็นดอกไม้งานแต่งงานและงานต่างๆ White Chrysanthemum ดอกมัม หรือดอกเบญจมาศสีขาว การเป็นเพื่อนกับเธอน่ะ มันวิเศษสุดๆไปเลย เวลาเลิกเรียนยามโพล้เพล้ เด็กนักเรียนหลายคนทยอยกันกลับบ้าน บ้างก็เดินทางไปเรียนพิเศษเพิ่มความรู้ บ้างก็รวมกลุ่มกันนั่งทำงานทำการบ้านอยู่ม้านั่งบริเวณหน้าโรงเรียน บางคนก็ไปเดทกับแฟนตามประสาวัยรุ่น และทุกคนต่างก็มีกิจกรรมหรือหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำทั้งนั้น นักเรียนหญิงกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งก็เลือกที่จะนั่งทำงานกันที่ม้านั่งประจำที่พวกเธอมักจะนั่งกันมาตั้งแต่ม.4 จนตอนนี้ม.6 ช่วงเวลาสุดท้ายในรั้วมัธยมแล้ว นั่นยายมินไม่ใช่เหรอ เด็กสาวคนหนึ่งทักขึ้น เมื่อเหลือบไปเห็นหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกันที่เคยสนิทสนม เดินยิ้มแย้มไปกับหนุ่มหล่อของโรงเรียนที่รั้วโรงเรียน นั่นสิ ตั้งแต่ยายนั่นมีแฟน เพื่อนอย่างพวกเราก็กลายเป็นหมาหัวเน่าเฉยเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าจากที่เราสนิทกันมากจะกลายเป็นห่างเหินกันแบบนี้ นี่ก็คุยกันแทบจะนับครั้งได้ไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็ไม่แปลก แม้แต่คนที่นางสนิทที่สุดในกลุ่มอย่างไอเดีย นางยังแทบจะไม่ทักด้วยซ้ำ แก เด็กสาวที่เป็นคู่สนทนารีบห้ามปรามทันที เมื่อบุคคลที่สามที่อีกฝ่ายลืมตัวพูดถึงก็นั่งอยู่ตรงนั้นเช่นกัน ไอเดีย ขอโทษนะแก มินมันตัดสินใจแล้วให้มันเลือกทางเดินของมันเถอะ พวกแกอะรีบมาทำงานให้เสร็จเร็วๆ ฉันจะได้รีบกลับบ้านสักที จ้าจ้า สองเพื่อนสาวตอบรับเสียงหวานก่อนจะลงมือทำงานตรงหน้า แต่คนที่บอกว่าปล่อยให้เขาเดินตามทางที่เลือก กลับหันไปมองเพื่อนสนิทอย่างเป็นห่วง เช้าวันเสาร์ ผู้คนทั้งผู้ใหญ่และวัยรุ่นเดินกันขวักไขว่หน้าโรงภาพยนตร์ชื่อดังในห้าง เพื่อเช็ครอบหนังและซื้อตั๋วหนังดีที่เพิ่งเข้าฉายวันแรก และยิ่งวันนี้เป็นวันหยุดด้วยคนจึงแน่นกว่าทุกที เฮ้ยพวกแก ฉันอยากดูเรื่องนี้ว่ะ เด็กสาวคนหนึ่งบอกกับกลุ่มเพื่อนของเธอพลางชี้ไปที่โปสเตอร์หนังที่เธอชอบ แต่แก ดูเรื่องนี้ก่อนไหม หนังใหม่เพิ่งเข้าเลยนะเว้ย ไม่ดูเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง อีกคนแย้งและเสนอความคิดเห็น งั้นเอางี้ แยกกันดู เคปะ ได้ ให้อิสระเพื่อนเสมอ คนถูกถามตอบตกลงทันที งั้นใครจะดูเรื่องเดียวกับฉันบ้าง เดี๋ยวซื้อตั๋วมาเผื่อ ฉัน ฉัน อีกสองคนยกมือ อะไรวะ พวกแกเนี่ยนะ โอเค โอเค ฉันดูคนเดียวก็ได้ อีกคนที่ต้องไปดูหนังคนเดียวแกล้งทำหน้าค้อน จนเพื่อนๆที่เหลือหัวเราะและกอดคอเธอเดินไปยังช่องซื้อตั๋ว มินมองกลุ่มเด็กผู้หญิงรุ่นเดียวกับเธอพลางอมยิ้ม ในใจลึกๆก็คิดถึงกลุ่มเพื่อนๆของเธอมากมาย แต่ก็ไม่กล้าจะกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้วหลังจากทะเลาะกันเรื่องแฟนของเธอครั้งนั้น เรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องที่รู้ดีว่าจริงๆแล้วเพื่อนทุกคนล้วนหวังดีกับเธอ แต่ก็ไม่รู้ทำไมเธอถึงพูดจาแย่ๆแบบนั้นออกไป มิน รอนานไหม ชายหนุ่มหน้าตาดีถามเมื่อมาถึงที่นัดหมาย ไม่หรอก แทน มินอยากดูหนังเรื่องนั้นน่ะ เด็กสาวบอกความต้องการให้แฟนหนุ่มรู้พลางทำหน้าตาอ้อนๆ ไม่เอาน่ามิน วันนี้แทนตั้งใจมาดูเรื่องนี้นะ งั้นก็ไม่เป็นไร เราแยกกันดูก็ได้ แทนก็ดูเรื่องที่แทนอยากดู มินก็ดูเรื่องที่มินอยากดู ดูจบเราก็มาเจอกันที่นี่ ดีไหม จะบ้าเหรือมิน เราเป็นแฟนกันนะ จะแยกกันดูได้ยังไง ชายหนุ่มพูดอย่างหงุดหงิดพลางส่ายหัวให้กับแฟนสาว อืม ก็ได้ก็ได้ งั้นเราก็ดูหนังเรื่องนี้ละกัน มินตัดบทเพราะไม่อยากจะมีปัญหากันกับเรื่องแค่นี้ งั้นเดี๋ยวแทนไปซื้อตั๋วก่อนนะ มินมองตามแฟนหนุ่มสีหน้านิ่งเฉย พลางสมองก็คิดหาคำตอบที่หล่อนถามตัวเองมานาน และหลังจากที่หนังจบ หล่อนก็คงจะต้องยืนยันคำตอบให้ตัวเองสักที เวลาเดินเร็วจนผ่านไปแล้ว3 ชั่วโมง แทนพาแฟนสาวมานั่งในร้านชิลๆที่เขารู้จัก ก่อนจะจัดการสั่งเครื่องดื่มและอาหารให้คนตรงหน้าเสร็จสรรพ มินเป็นอะไรหรือเปล่า ดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลยนะ อ้อ เปล่าเปล่า เด็กสาวรีบตอบทันควันด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะยกแก้วเครื่องดื่มขึ้นมาดื่ม มีอะไรก็บอกแทนได้นะ นี่ชีสเค้กร้านนี้อร่อยมากเลยนะ อืม แทน มินมีเรื่องอะไรจะคุยกับแทนหน่อยน่ะ เด็กสาวยิ้มรับ ก่อนเงียบไปสักพักและตัดสินใจพูดเรื่องนั้นออกไปสักที เพราะถ้าไม่รีบหาโอกาสพูดมันอาจจะย้อนกลับไปยากกว่าเดิม ดูจริงจังเชียว ขอแทนแต่งงานปะเนี่ย แฟนหนุ่มพูดขำๆ ทั้งที่ในใจเขาก็กลัวอะไรบางอย่างอยู่ลึกๆ เราเลิกกันไหม มิน พูดอะไรน่ะ รู้ตัวหรือเปล่า รู้ มินรู้ตัว แต่มินว่าเราเลิกกันเถอะนะแทน เด็กสาวก้มหน้าลง เพราะมันยากเกินกว่าจะสบตาคนที่ดีกับเธอมาเสมออย่างเขา ทำไมละมิน แทนไม่ดีตรงไหนเหรอ หรือมินมีใครคนใหม่แล้ว ไม่ แทนเป็นคนดีนะ ดีมากๆเลย แม้บางครั้งแทนจะจุกจิกและบังคับเราไปบ้าง แต่เราก็รู้ว่าแทนทำเพราะอยากให้เราได้รับสิ่งดีๆ แล้วมินเลิกกับแทนเพราะอะไรล่ะ มิน มินคิดว่ามินยังไม่พร้อมที่จะมีแฟน มินยังอยากมีอิสระ มีเวลาเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนเหมือนเมื่อก่อน เด็กสาวบอกถึงเหตุผล เธอคิดทบทวนเรื่องนี้มานานพอสมควรแล้ว ตั้งแต่ที่คบกับแทนเธอก็รู้สึกว่าเวลาที่มีนอกจากจะให้ตัวเองและครอบครัวแล้ว แทนก็ยึดเวลาเธอไปเสียส่วนใหญ่ เมื่อไหร่ที่เธอจะขอไปหาเพื่อนก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันทุกครั้ง จนเธอเองต้องตัดปัญหาและให้เวลาแก่เขาเสมอมา <sighs> ถ้ามินตัดสินใจแบบนั้นแทนก็คงต้องยอมรับในการตัดสินใจ แต่ยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม ขอบใจนะแทน แน่นอนว่าเราก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เด็กสาวยิ้มทั้งน้ำตา ตอนนี้ความรู้สึกมันปนเปกันไปเสียหมดจนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในอารมณ์แบบไหนกันแน่ บรรยากาศในห้องเรียนต่างก็ตึงเครียด เพราะจู่ๆวิชาภาษาอังกฤษก็มีการทดสอบแบบไม่ได้นัดหมาย และยิ่งเป็นช่วง 5 นาทีสุดท้ายของการทำข้อสอบนี้ยิ่งตึงเครียดกว่าเดิม เอาล่ะ หมดเวลา 5 นาทีสุดท้ายแล้วนะนักเรียน วางปากกาและหยุดทำเทสได้แล้วค่ะ เอากระดาษคำตอบวางไว้บนโต๊ะนะ เดี๋ยวครูจะเดินเก็บ สิ้นเสียงครู นักเรียนทุกคนก็ต้องทำตามคำสั่งของอาจารย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะกฎก็คือกฎ สำหรับเทสวันนี้ จะทำให้ครูได้เห็นว่านักเรียนแต่ละคนมีศักยภาพกับบทเรียนที่เราเพิ่งเรียนจบไปมากน้อยแค่ไหน แต่แน่นอน มันไม่มีผลต่อคะแนนใดๆในวิชา นักเรียนคะ นี่ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วนะ ที่เราจะใช้ชีวิตในช่วงม.6 คนไหนที่ตั้งใจดีอยู่แล้ว ครูก็อยากจะให้เราตั้งใจแบบนี้ต่อไป ส่วนใครที่ยังเล่นเล่นเรียนเรียนไปวันๆ ครูก็อยากจะให้เราตั้งใจกับชีวิตและการเรียนมากขึ้นกว่านี้นะคะ บอกเลิกชั้นเรียนและไปทานข้าวได้ค่ะ ครูประจำวิชาให้การอบรมเล็กๆน้อยๆแก่ลูกศิษย์ หลังจากที่หัวหน้าชั้นบอกทำความเคารพแล้ว ทุกคนต่างก็แยกย้ายกันไปทานข้าวทันที มินหยิบเอาสมุดเฟรนชิพของเพื่อนๆที่ให้เธอเขียนขึ้นมาวางบนโต๊ะ ก่อนจะบรรจงเขียนข้อความและความรู้สึกลงไป ไม่ไปกินข้าวเหรอ เสียงคุ้นหูทำให้มินเงยหน้ามอง ทันทีที่เห็นหน้าน้ำตาก็คลอในตาโดยอัตโนมัติ แก เห็นแกไม่ลงไปกินข้าวมาหลายวันแล้ว เป็นอะไรหรือเปล่า ไอเดียถามเพื่อนรักอย่างเป็นห่วง ก่อนจะหย่อนตัวลงนั่งตรงเก้าอี้ข้างๆ แม้จะพอรู้อยู่บ้างว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนเป็นเพื่อน แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช่เหตุผลหรือเปล่า ฉันเลิกกับแทนแล้วล่ะ เรื่องนั้นฉันรู้แล้ว นี่เสียใจจนต้องอดอาหารเลยหรือไง เอ๊ะ ทำไม เรื่องของเพื่อนน่ะ คนเป็นเพื่อนมันก็ต้องรู้อยู่แล้ว ไอเดียพูดยิ้มยิ้มพลางเอามือโยกหัวทุยไปมา เรื่องวันนั้นฉันขอโทษนะแก ฉันรู้ว่าตั้งแต่ที่ฉันมีแฟนน่ะ ฉันก็ไม่ได้มีเวลาอยู่กับพวกแกเลย แต่ฉันก็คิดถึงพวกแกนะ คิดถึงทุกวัน วันนั้นน่ะ ฉันทั้งเสียใจมากและก็กดดันไปหมด จนต้องพูดอะไรแย่ๆออกไป ฉันขอโทษจริงๆนะไอเดีย ขอโทษจริงๆ เด็กสาวพูดไปร้องไห้ไป โผกอดคนเป็นเพื่อนแน่นด้วยความรู้สึกผิด แต่ในเวลาเดียวกันก็ดีใจที่ได้มีโอกาสพูดคุยกันอีกครั้ง เฮ้ย ขี้แยไปได้ ฉันน่ะไม่เคยโกรธแกหรอก ไอ้สองคนนั้นมันก็ไม่เคยโกรธ เราเคารพการตัดสินใจของเพื่อนเสมอ คนเป็นเพื่อนน่ะ มันก็ได้แค่พูดเพราะความเป็นห่วง แต่มันบังคับอะไรใครไม่ได้หรอก เลิกร้องไห้แล้วไปกินข้าวได้แล้ว ฉันดีใจนะที่ได้กลับมาคุยกันเหมือนเดิม มันไม่ได้เหมือนเดิมหรอก แต่ความเป็นเพื่อนของเราไม่เคยเปลี่ยนไปเลยต่างหาก ไปกินข้าวกัน ฉันหิวแล้วเนี่ย มินปาดน้ำตาและกอดเพื่อนรักแน่นกว่าเดิม ก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้มเมื่อคิดถึงวันวานเมื่อ2 ปีก่อน ชวนกินข้าวเหมือนตอนที่เจอกันครั้งแรกเลยเนาะ วันปัจฉิมนิเทศ หลังจากเสร็จพิธีการมอบวุฒิบัตรนักเรียนที่จบการศึกษาระดับม.6 เสร็จเรียบร้อยแล้วในช่วงกลางวัน ก็มาถึงช่วงเย็นที่นักเรียนระดับชั้นม.6 ที่จบการศึกษาจะได้แต่งตัวสวยหล่อ เพื่อกินเลี้ยงในงานพรอมไนท์และเก็บความประทับใจร่วมกับเพื่อนและอาจารย์เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะจบออกไปจากรั้วโรงเรียนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย มินนัดไอเดียและเพื่อนร่วมก๊วนอีก2คนมาเดินเล่นนอกงาน เพราะเสียงดนตรีในงานมันดังจนแทบจะคุยกันไม่ได้ยิน ในคืนนี้ทุกคนต่างก็แต่งตัวเก๋ไก๋ตามสไตล์ของแต่ละคนอย่างชัดเจน เดินออกมารับลมข้างนอกก็ดีเหมือนกันนะ ฟังเสียงเพลงในงานจนหูอื้อไปหมดแล้ว อะไรอะไร นี่ที่แกหูอื้อ ฉันว่าเพราะแกเริ่มแก่แล้วมากกว่า อีกคนแย้งคนเป็นเพื่อนกวนๆ แกนี่ กวนฉันซะให้พอ พอไปเรียนต่อมหาลัยแล้วจะไม่มีคนให้แกได้กวน คนถูกกวนพูดด้วยน้ำตาก่อนจะกอดเพื่อนแน่นจนอีกคนตั้งตัวไม่ทัน อ้าวอ้าว ดราม่าซะงั้น <laughs> ไอเดียยีหัวเพื่อนรักอย่างขำขัน แม้เราจะไปเรียนในรั้วมหาลัย เจอเพื่อนใหม่ บรรยากาศใหม่ๆ หรือการเรียนโหดๆ เราจะไม่ลืมกันใช่ไหม ไม่ลืมหรอกนา แต่ถ้าเจอรุ่นพี่หล่อๆ ฉันก็อาจจะลืมพวกแกก็ได้นะ ใช่ไหมยายมิน หนึ่งในก๊วนเพื่อนสาวเอ่ยแซวๆ โธ่ นี่ก็เรื่องเก่าแล้ว อย่าเอามาพูดให้ฉันรู้สึกผิดสิ โอโอ ล้อเล่นน่า มามากอดกัน ว่าแล้วก็ดึงเพื่อนรักมากอด ไอเดียและเพื่อนอีกคนไม่รอช้ารีบเข้ามากอดด้วยทันที พอแล้วพอแล้ว จะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในสุดของอ้อมกอดพูดขำๆ พลางสูดเอาอากาศเข้าเต็มปอด นี่พวกแก ฉันมีของขวัญให้ด้วยนะ เวลาเห็นมันเราจะได้คิดถึงกันไง ว้าวว้าวว้าว อะไรเหรอ อะไรเหรอ นี่จ้ะ เปิดดูพร้อมกันนะ มินหยิบเอาซองสีสวยน่ารักออกจากกระเป๋าถือที่พกมาส่งให้เพื่อนแต่ละคน เมื่อทุกคนได้ครบแล้วก็เปิดออกพร้อมกันตามคำที่คนให้บอก เฮ้ย น่ารักอะแก แต่เป็นรูปดอกไม้นี่ ไม่ได้ด่าหรืออะไรใช่ไหม เพื่อนคนหนึ่งแซวเมื่อเห็นของน่ารักในซองสีหวาน มันเป็นกิ๊บติดผมรูปดอกไม้สีขาวที่ประดับด้วยกลิตเตอร์วิบวับ จะบ้าเหรอ ดูดีๆสิ มันมีความลับซ่อนอยู่นะ ไอ้กิ๊บติดผมเนี่ยนะ มีความลับ ไอเดียถามงงๆ พลางหยิบมันออกมาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วน พลิกซ้ายพลิกขวาแต่ก็ยังหาความลับที่ว่านั้นไม่เจอสักที ฉันให้คำใบ้เป็นคำว่าดอกมัมละกัน ไปหากันเอาเองว่าความลับของมันคืออะไร ใครรู้ความลับแล้วส่งไลน์มาบอกฉันด้วยนะ เดี๋ยวมีรางวัลพิเศษให้ คนที่รู้ความลับอยู่แล้วหัวเราะคิกคักก่อนจะวิ่งร่าเข้าไปในงาน ทิ้งให้อีกสามคนยืนงงมองหน้ากันก่อนจะรีบหยิบเอามือถือขึ้นมาเปิด Google Search หาทันที ดอกมัมสีขาว การเป็นเพื่อนที่วิเศษที่สุด